Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆครับผมแบทจาก Deva Natural นะครับแน่นอนครับอยู่กับผมนะฮะก็ต้องกลับมาพบกับการรีวิวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากทาง Deva Natural กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะเป็นคิวของการรีวิวในส่วนของการ์ดจอ gaming นะครับภายใต้แบรนด์ของ Leadtek นะฮะซึ่งนำเข้าและจัดจำหน่ายจากทาง Deva Natural แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับผมและในวันนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในส่วนของการ์ดจอ gaming นะครับในสถาปัตยกรรม Kepler นะครับรุ่นก่อนนั่นก็คือ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับผมเปรียบเทียบกับการ์ดจอรุ่นใหม่เอี่ยมนะครับตัวท็อปเลยก็คือ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับซึ่งมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับในส่วนของรูปลักษณ์หน้าตานะครับแล้วก็รายละเอียดสเปครวมถึงการทดสอบประสิทธิภาพเปรียบเทียบกันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของรูปลักษณ์การออกแบบกันก่อนนะครับว่าการ์ดจอทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงสำหรับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ และ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนที่ค่อนข้างเหมือนกันนะครับก็ผมจะขอหยิบยกในส่วนของ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ ขึ้นมาก่อนนะครับหากนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ รุ่นใหม่นะครับก็จะใช้ชุดระบายความร้อนแบบเดียวกับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับก็คือเป็นแบบ VinFast นะครับผม Hurricane แบบสามพัดลมนะครับหรือ Triple Fan นั่นเองนะครับจะมีการติดตั้งพัดลมนะครับขนาดเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรมาให้สองตัวนะครับก็คือสองตัวนี้นะฮะผมและพัดลม ตรงกลางครับเป็นพัดลมขนาด แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่สุดฝาครอบ heatsink นะครับมาในโทนของสีดำนะครับเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีการคาดลายกราฟิกสีทองนะครับเพื่อความสวยงามด้านในนะครับก็จะมาพร้อมกับแผง heatsink นะครับจำนวนสองชุดนะครับเป็นชุดใหญ่หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ชุดเล็กหนึ่งชุดส่วนหน้าสัมผัสของชิป จี พี ยู ภายในนี้นะครับเป็นแบบ copper base นะครับหรือว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับเพื่อการถ่ายเทความร้อนที่ดีส่วนท่อ heat pipe นะครับที่เห็นด้านหลังนี้นะครับ ที่ซ่อนอยู่นะครับก็จะมีท่อ heat pipe นะครับจำนวนสี่เส้นนะครับดัดเป็นรูปตัว U นะครับสำหรับการถ่ายเทความร้อนนะครับออกมาจากตัว copper base นะครับถ่ายเทความร้อนมายัง แผง heat sink นะครับแล้วก็ใช้การระบายความร้อนนะครับจากพัดลมทั้งสามตัวนะครับเป่าอัดเข้าไปเพื่อถ่ายเทความร้อนออกไปด้านข้างแน่นอนครับ Leadtek นะครับขึ้นชื่อในเรื่องของชุดระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับในส่วนของ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ และ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับระบายความร้อนได้ดีไม่แตกต่างกันนะครับและที่สำคัญนะครับมันทำงานเงียบเป็นพิเศษในส่วนความแตกต่างนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของพอร์ตไฟเลี้ยงครับตัว จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะฮะจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยงที่เป็น แปด pin นะครับและ หก pin อย่างละหนึ่งพอร์ตนะครับในขณะที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับจะมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น หก pin สอง พอร์ตซึ่งตรงนี้ก็พอจะประเมินได้คร่าวๆนะว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับกินไฟน้อยกว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นั่นเองซึ่งสังเกตได้ว่าภายในนะครับก็จะครอบคลุมในส่วนของชุด พี ซี บี ภายในนะครับแบบเต็มการ์ดจอเลยนะครับนอกจากจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวการ์ดจอแล้วนะครับผม ในส่วนของ base plate ตัวนี้นะครับยังช่วยในการระบายความร้อนนะครับให้กับชุดภาคจ่ายไฟภายในนะฮะรวมรวมถึงชิปของ memory อีกด้วย ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นชุดการเชื่อมต่อแบบ Multi จี พี ยู นะครับก็คือ เอส แอล ไอ Pin นั่นเองนะครับโดย จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อสูงสุดนะครับแบบ โฟร์ way เอส แอล ไอ หรือสูงสุด สี่ ใบ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น ดี วี ไอ นะครับจำนวน สอง พอร์ตนะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับแล้วก็ Display Port อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับรองรับการเชื่อมต่อจอแสดงผลสูงสุด สี่ หน้าจอนั่นเองนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของเทคโนโลยี NVIDIA สาม ดี Surround นะครับ อ่ะต่อมาครับเรามาดู จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ รุ่นใหม่กันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับก็จะมีลักษณะเดียวกับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับทั้งในส่วนของพัดลมระบายความร้อนนะครับชุดแผง heatsink ภายในนะครับรวมถึงท่อ heat pipe นะครับก็จะมีลักษณะเดียวกับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะฮะรวมถึงความยาวของตัวการ์ดครับก็คืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรในจุดแตกต่างแรกนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ครับมาพร้อมกับ base plate ครับด้านในนะครับ ที่ค่อนข้างจะหนากว่านะครับซึ่งก็จะ รองรับการระบายความร้อนให้กับชุดภาคจ่ายไฟนะครับชิปแรมต่างๆได้ดีกว่า รวมถึงนี่ครับหนาปึกเลยครับมาพร้อมกับในส่วนของ backplate นะครับเนื้ออลูมิเนียมสีดำนะครับเกรดหนาเลยทีเดียวนะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวการ์ดได้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ช่วยปกป้องในส่วนของ พี ซี บี ทางด้านหลังของตัวการ์ดได้อีกด้วยนะครับผม จุดแตกต่างต่อมาครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ มากับ พอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น หก pin นะฮะจำนวน สอง พอร์ตนะครับ ซึ่งก็พอจะประเมินคร่าวๆได้เลยนะครับว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับกินไฟน้อยกว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นั่นเอง ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ เอส แอล ไอ Pin นะครับมาพร้อมกับ ชุด เอส แอล ไอ Pin สอง ชุดเหมือนเหมือนกันนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับก็จะรองรับการเชื่อมต่อแบบ Multi จี พี ยู สูงสุด สี่ ใบเหมือนกันครับแบบ โฟร์ way เอส แอล ไอ นั่นเอง จุดแตกต่างต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับที่มีการอัปเกรดนะครับให้เชื่อมต่อจอแสดงผลได้เยอะกว่านะครับโดย จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะฮะมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็น ดี วี ไอ นะฮะจำนวน หนึ่ง ชุดนะครับแล้วก็ Display Port นะฮะจำนวน สาม ชุดครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก หนึ่ง ชุดนะครับรวมเป็น ห้า พอร์ตนะครับก็คือรองรับการเชื่อมต่อ ห้า จอแสดงผลเลยทีเดียว รูปลักษณ์นะครับหน้าตาก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับโดยส่วนใหญ่จะแตกต่างกันในส่วนของ backplate นะฮะแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่อมานะฮะเราจะมาพูดถึงสเปคนะครับผม โดยเริ่มที่ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ ครับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับเป็นชิป จี พี ยู ในสถาปัตยกรรมของ Kepler นะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับ CUDA ในการประมวลผลนะครับ สองพันสามร้อยสี่ core ด้วยกัน ในขณะที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ตัวใหม่นะครับมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Maxwell ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สดใหม่กว่า จะมาพร้อมกับ CUDA Core ในการประมวลผลที่ สองพันสี่สิบแปด หน่วยนะครับ ซึ่งในส่วนของหน่วยการประมวลผลตรงนี้นะครับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับมีจำนวน CUDA Core ที่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าด้วยความที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ครับเป็นเทคโนโลยีที่สดใหม่กว่านะครับ หากเจาะลึกลงไปนะครับใน core ประมวลผลนะครับของ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ สถาปัตยกรรม Maxwell นะครับจะให้ประสิทธิภาพต่อ core นะครับที่สูงกว่า Kepler นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่กินไฟน้อยกว่า สอง เท่า นั่นก็หมายความว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับแม้ว่าจะมี CUDA Core จำนวนที่น้อยกว่า แต่ให้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เจ็ดแปดศูนย์ มากมายทีเดียว ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของความจุ Memory โดยที่ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับเลือกใช้ Memory Bandwidth สูงแบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับที่ความจุ สาม กิกนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ บิต ในขณะที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับอัปเกรดความจุนะครับจาก Memory จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับความจุ สาม กิกเป็น สี่ กิก แล้วก็มาพร้อมกับ interface ที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก บิต ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับนอกจาก จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ จะรองรับการใช้งานแบบ Multi Display นะครับสูงสุดถึง ห้า หน้าจอนะครับและ Memory หรือ แรม นะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้การ์ดจอนะครับสามารถทำงานที่ความละเอียดสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานมัลติมีเดียหรือการเล่นเกม ก็สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม ก็จะช่วยให้ตัวการ์ดจอนะครับสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะอย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะมาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น แปด pin และ หก pin อย่างละ หนึ่ง พอร์ต ในขณะที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ มาพร้อมกับพอร์ตไฟเลี้ยงที่เป็น หก pin จำนวน สอง พอร์ตนะครับแน่นอนว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ กินไฟน้อยกว่านะครับแถมแรงกว่าด้วย โดย จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับในขณะที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับกินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์เท่านั้น และนี่ก็เป็นอีกก้าวนึงครับของเทคโนโลยีที่ทาง NVIDIA นะครับมุ่งพัฒนาในส่วนของประสิทธิภาพของชิปกราฟิกนะครับให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นในขณะที่ต้องกินไฟน้อยลงด้วย ในส่วนของสเปคและรายละเอียดคร่าวๆนะฮะระหว่างการ์ดจอทั้ง สอง รุ่นนะครับทั้ง จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ และ เก้าแปดศูนย์ นะครับผมก็พอจะทราบกันไปแล้วในส่วนต่อไปเราไปทดสอบประสิทธิภาพเปรียบเทียบกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับผลการทดสอบที่ออกมานะครับก็ชัดเจนแล้วว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับให้ประสิทธิภาพนะครับในการประมวลผลกราฟิกนะครับที่เหนือกว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ด้วยความที่เลือกใช้สถาปัตยกรรม Maxwell ตัวใหม่นะครับที่ให้ประสิทธิภาพต่อคอที่สูงกว่านะครับ รวมถึงการส่งผลในเรื่องของการบริโภคไฟนะครับที่น้อยกว่านะครับโดยสรุปแล้วนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับแรงกว่าและกินไฟน้อยกว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับผมนอกจากนี้นะครับมันยังรองรับเทคโนโลยีที่สดใหม่กว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีที่เป็น เอ็ม เอฟ เอ เอ นะครับที่เป็นการลบรอยหยักนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่จากทาง NVIDIA หรือว่าจะเป็นในส่วนของ วี เอ็กซ์ จี ไอ นะครับสำหรับการเพิ่มความสมจริงในส่วนของแสงและเงาให้กับการเล่นเกมของคุณนะครับหรือการใช้งานมัลติมีเดียต่างๆ รวมไปถึงเทคโนโลยีที่เป็น ดี เอส อาร์ นะครับหรือ Dynamic Super Resolution นะครับที่จะช่วยคุณเล่นเกมความละเอียดสูงได้ดีกว่านะครับให้คุณสามารถเล่นเกมระดับ โฟร์ เค นะครับที่จอแสดงผลระดับ Full เอช ดี ได้ และแน่นอนครับเมื่อมันมาอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Leadtek นะครับมันจะมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนชนิดพิเศษนะครับที่ดีกว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ รุ่นทั่วไป และให้เสียงรบกวนต่ำเป็นพิเศษ และต้องบอกเลยว่านะครับ Leadtek GTX เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นการ์ดจอแบบชิปเดียวนะครับที่เล่นเกมได้ดีที่สุดในขณะนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจ Leadtek GTX เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับรวมถึงการ์ดจอ gaming รุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอระดับ Entry หรือการ์ดจอระดับ Mainstream รุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Deva Natural นะครับผมเพราะเราเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายการ์ดจอ gaming ภายใต้แบรนด์ของ Leadtek แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับผมพร้อมการรับประกันแบบ Premium Warranty นะครับเสียเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ต้องรอเคลมที่นอกจากคุณจะได้การ์ดจอคุณภาพนะครับไปใช้งานแล้วนะครับคุณจะมั่นใจได้เลยในเรื่องของการรับประกันนะครับถึง สาม ปีเต็ม และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถให้คุณนะครับเข้ามาทดสอบใช้งานนะครับ การ์ดจอทุกรุ่นนะครับก่อนการตัดสินใจซื้อได้เลยทีเดียวเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างในการเล่นเกมนะครับก็สามารถตรงกันเข้ามาได้ที่ Deva Natural นะครับออฟฟิศของเราตั้งอยู่ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง แล้วพบกับอุปกรณ์คุณภาพที่ Deva Natural ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก